สวัสดีครับทุกทุกท่านวันนี้เราก็ได้รถสกูตเตอร์มานะครับสองคัน จะมารีวิวให้ชมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับสกูตเตอร์เล็ก ครับก่อนอื่น รูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีสองล้อครับ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ มีเบาะ ครับ แล้วก็มี กุญแจมาให้หนึ่งดอกสี่ดอกเลยใช้อะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นสองพวงนี้
ใช้ถอยอันนี้
สองพวงนี้จะใช้แกะตรงนี้
ไหนเปิดดูก่อนดิ
ไม่กล้าเปิด
เปิดเลย
ยาก
ไหนโอ้มีกล่องมีกล่องใส่ของด้วย นะครับเด็กๆทุกคนเปิดดูเปิดดูกล่องใส่ของครับ
แล้วก็ เปิด มันไม่ใช่กล่องใส่
มันเป็นกล่องอะไรครับ ผิดดอกแล้วครับผิดดอก
ดอก
ผิดดอกครับทุกคน อ๋อเป็นกล่องใส่แบตเตอรี่ อ่าปิดปิดครับทุกคน
ยาก
ปิดปิดเร็วๆทุกคน อ่า แล้วก็
คันหนึ่ง
แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรเป็นกุญแจสวิตช์ไหนเปิดดูดิทุกคน พอเปิดปุ๊บก็จะมีไฟแจ้งเตือนนะครับนี่ครับ ว่าแบตเตอรี่มีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
หมุนอีกได้
มีร้อยเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าหมุนอีกจะเป็นไฟ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
นี่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหมุนหมุนอีกก็มีไฟหน้าด้วยเหรอ ไหนหมุน
มันไม่เห็น
หมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้วหมุนอีก
มันไม่ใช่กลางแจ้ง
นั่นไง ไฟหน้ามันออกมาแล้วโอเคนี่ไฟหน้าออกแล้ว
แล้วก็เปิดปิดนี่กดบีบแจตรงนี้
ไหน
นี่บีบแจ
มีมีแตด้วย
แจแจ
โอ้มีแต่ด้วยแต่ด้วย
มีไฟเลี้ยวด้วย
มีไฟเลี้ยวด้วย
ไฟเลี้ยว นี่ด้านหลังด้านหลังด้าน
อยู่ข้างหลัง
ไฟเลี้ยวด้านหลังเหรอคะ
อันนี้จะเป็นอันนี้ไฟซ้ายอันนี้ไฟขวา ไฟขวาไฟซ้ายมีมีหัวใจด้วย
อ่า โอเค ไหนลองรีวิวดูสิไหนสตาร์ท ไป
ก็ถอย
ขี่รอบตรงนี้นะไป ไปก่อน ไปดูดิ ไปแล้วครับทุกคนครับ อ้าวโห ขี่อีกก่อนขี่อีกก่อนไปทุกคน ความเร็วมากเลย
ขี่ช้าๆ
ขี่ช้าๆก็ได้ ไหนเร็วแค่ไหนเคียวขี่ไปหลังบ้านดูดิ
ไปเลย
เคียวขี่ไปหลังบ้านดูดิเอาเร็วๆดูดิ โอ้โหเร็วมากครับทุกคนครับ โอ้โห โอ้เร็วมากครับทุกคนครับ ขี่ผ่านไปผ่านไปนู่น
พอมา
ไหน เร็วมากเลยครับทุกคนครับ นี่ครับ เพื่อนๆคนไหนอยากได้ก็สั่งซื้อได้ครับสั่งซื้อที่ไหนนี่
ไม่ไม่รู้ค่ะซื้อมา
เราซื้อมาจากที่ไหน
ที่
ที่ร้านแหละเนาะ อ่า เพื่อนๆคนไหนอยากเล่นนะครับ ก็ลองซื้อมาเล่นได้นะครับ เพื่อนๆ โอเคครับ สวัสดีครับ